ครับผมโดยทางด้านของรองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับถึงสองแกนนำม็อบที่เป่านกหวีดไล่คุณหญิงพจมานนะครับว่าจัดอยู่ในพวกคุณพ่อคุณแม่นั้นไม่อบรมนะฮะพร้อมกันนี้ได้มีการเหน็บแนมนายสุเทพด้วยนะครับภายหลังจากที่มีการขอเจรจานายกโดยมองว่าเป็นการหวังแค่สร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองครับ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหากบฏจะขอเจรจากับนายกรัฐมนตรีนั้น แท้จริงแล้วนายสุเทพกำลังเล่นเกมการเมืองหวังใช้สำนวนโวหารออกทีวีหาประโยชน์ทางการเมืองจนวินาทีสุดท้ายเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเอง แต่หากปรารถนาแบบนั้นพรรคเพื่อไทยก็มีขุนศึกให้เลือกมากมายที่จะดีเบตกับนายสุเทพ
ทุกท่านลองนึกภาพตามนะครับถ้าสองสามีภรรยาคู่นี้ ไปบุกเป่านกหวีด ใส่อดีตภรรยาของอดีตผู้นำในต่างประเทศ คงไม่ได้โดนแค่คุณป้าปาของใส่แล้วนกหวีดกระเด็นจากปากหรอกครับ อย่างน้อยต้องถึงขั้นต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้ม ผมไม่ได้บอกว่า สองคนนี้พ่อแม่ไม่สั่งสอนครับแต่บอกว่านี่ถ้าพ่อแม่อบรมสั่งสอนคงจะไม่เกิดพฤติกรรมแบบนี้ แล้วถามต่อว่าใครจะกล้าส่งลูกไปเรียนโรงเรียนศรีวิกรครับ ก็ในเมื่อเจ้าของโรงเรียนมีพฤติกรรมเถื่อนถอยแบบนี้ เป็นผู้ที่ปลูกฝังความรุนแรงขึ้นในสังคม ทำลายวัฒนธรรมไทยที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
ส่วนกรณีที่นายณัฐพลและนางทยาทิพย์สุวรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์บุกเป่านกหวีดใส่คุณหญิงพจมานจนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก นายอนุสรณ์กล่าวว่าล่าสุดผู้กระทำก็ได้แก้ตัวผ่าน เฟซบุ๊ก ซึ่งมองว่าเป็นการย้ำถึงเรื่องความผิดของตัวเองและไม่สำนึกผิดไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง และเห็นว่าถ้าพ่อแม่สั่งสอนมาดีคงไม่ทำตัวแบบนี้ หากเป็นเช่นนี้จะมีผู้ปกครองคนไหนกล้าส่งลูกไปเรียนที่โรงเรียนศรีวิกรมเพราะขนาดเจ้าของโรงเรียนยังมีพฤติกรรมทำลายวัฒนธรรมไทยไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่